ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่นำชาวมือบนนะครับมาพบกับชนชาวมือล่างนะครับก็คือผู้ที่คอยช่วยเหลือนะฮะครอบครัวเด็กกำพร้านะครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาอยู่ที่ บ้านเลขที่สิบห้า หมู่หนึ่งตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็ซึ่งครอบครัวนี้นะครับ มีเด็กกำพร้าสองคนนะครับแล้วก็ซึ่งที่อยู่อาศัยก็คับแคบมากนะฮะและตัวเธอเองหญิงม่ายนะฮะ ก็ไม่มีบัตรประชาชนนะฮะส่วนเรื่องราวของเธอจะเป็นคนไร้สัญชาติหรือไม่ครับเดี๋ยวผู้ชมตามผมมาเลยนะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world. Peace be to thee. Habibi khair al-khalqi al-kullihim.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมมาอยู่ที่บ้านเลขที่สิบห้าทับหนึ่งหมู่หกนะครับตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งครอบครัวนี้ก็มีลูกกำพร้าสองคนนะซึ่งเป็น เด็กผู้ชายทั้งคู่นะครับ ส่วนเจ้าของบ้านนะฮะ อยากให้ผู้ชมได้พบกับเธอก่อนเลยนะฮะคุณจัสมินนะให้สลามกับผู้ชมก่อนครับ
สลามอะลัยกุมค่ะ
ครับเธอก็เป็นถือว่าเป็นหญิงม่ายที่ ต้องต่อสู้ชีวิตนะอีกเยอะเลยนะเพราะว่าสามีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเธอต้องดูลูกอีกสองคนนะและโดยเฉพาะตอนนี้เธอไม่มีอาชีพนะครับ ก็อยากให้ จัสมินได้เล่า เหตุการณ์ตอนที่สามียังมีชีวิตอยู่ สามีทำอะไรตอนนั้น
ก็ทำงานรับเหมาลงของอยู่ที่โลตัสกับเซเว่นค่ะ
รับ รับรับเหมาลงของเล่าได้เป็นยังไง
ก็ลงไปก็
หมายถึงว่าเขาเขาไปขับรถด้วยอะไรยังไง
ไม่ไม่ค่ะไปไปลงของแบบ พวกลงพวกข้าวสารพวกยกไปแบกหามแบบนี้ค่ะ
อ๋อไปแบก อ๋อแบกแบกจากจากโกดังลงไปที่รถอะไรเงี้ยนะ
ลงแบกแบกจากรถลงเข้าเก็บในโกดัง
เข้าเก็บที่โกดังอ๋อ
ค่ะ ก็คือก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นลูกน้องประจำก็คือลูกน้องรับเหมา
อ๋อเป็นลูกน้องเนาะเป็นชั่วคราว
แบบชั่วคราวค่ะ ค่ะก็คือแบบเขาโทรมาครั้งหนึ่งเราก็ได้งานอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ไม่ไม่ทำเป็นประจำ
เขาเขา อืม ไม่ได้ประจำอ๋อ
ค่ะก็มีรายได้บางครั้งก็สองสามร้อย
ต่อครั้ง
ต่อครั้งค่ะ
อืม
บางทีก็ ถ้าแบบงานเยอะๆหน่อยก็ได้ห้าร้อยหกร้อยต่อครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครั้งหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงประมาณประมาณ
ก็ ก็แล้วแต่ถ้างานมีเยอะก็ทำ ประมาณสองสามชั่วโมงประมาณเนี้ยต่อรถหนึ่งคันนะคะ
ต่อรถหนึ่งคันอ๋อ
ค่ะ
อืม
แต่งานก็ไม่ได้มีทุกวันนะคะบางทีก็งานก็ขาดไปประมาณสองสามวันอย่างนี้ก็ไม่มีงานเลยก็ต้องอดกันสองคนสามคนก็ต้องอดกัน
อืม อืม อ๋อ อืม เธอตัวตัวจัสมินเองทำงานอะไรไหมมี
ไม่ได้ทำค่ะเพราะว่า
ก็ไม่มีรายได้นอกจากสามีมั้ง
ตั้งแต่มีลูกคนโต
อืม
แฟนเขาก็ไม่ได้ให้ทำเลยให้
ดูลูก
โฟกัสอยู่ที่ลูกอย่างเดียวเขาหาคนเดียว
อ๋อ อ๋อ
ก็คือพอ พอคนโตเริ่มจะไปโรงเรียนได้เริ่มจะอะไรได้กำลังจะหางานทำเป็นของตัวเอง
อืม
ก็มีคนเล็กมาอีก
อ๋อ
ทีนี้เขาก็เลยไม่ได้ให้ทำงานเลยให้อยู่กับลูกอย่างเดียวแฟนเขาก็ดูแลหมดทุกอย่างทั้งเรื่องกินเรื่องนมเรื่องอะไรของในบ้านค่าน้ำค่าไฟอะไรแฟนเขาเป็นคนหาคนเดียวเขาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ทำงานอืมอืม ทำ อืม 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 กี่กี่ปีฮะใช้ชีวิตกันมากี่ปีฮะจนกว่าเขาจะเสียชีวิต
ทั้งหมด เก้าปีค่ะ
เก้าปีนะอืม วันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยก็เป็นเป็นอะไรฮะเป็น
ก็เขาทำงานจากโลตัสเขา ก่อนที่เขาจะไปงานรอบสุดท้ายที่เขาจะเสียก็คือเขาไปลงขนมก่อน
อืม
แล้วเขากลับมานอนได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ข้าวสารก็โทรมา รถคันที่เขาไปเสียเนี่ยค่ะงานข้าวสารก็โทรมาเขาก็ไปลงเขา
อืม
ยังไม่ได้นอนเลยค่ะพูดถึงว่ายังไม่ได้นอนเลย
อ๋อยังไม่ได้นอน
ค่ะแล้วเขาก็มีโรคหอบเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
อืม
พอไปก็ ไปโรงงานเห็นเพื่อนที่ทำงานเขาเล่าให้หนูฟังว่า แฟนเขาอะเหนื่อยหายใจไม่ออกแต่เขาก็ยังฝืนลงของเพราะว่า
อืมอยากได้ตังค์
รถไม่ใช่ค่ะเพราะว่ารถคันนี้เขาจำกัดเวลาลงได้แค่สี่สิบห้านาที
อ๋อ
แล้วงานมันเยอะคนช่วยไม่มี
อืม อืมอืม
เขาต้องทำคนเดียว
คนเดียวเลยอืม
ค่ะคือข้าวสารคันนี้มันเขาเขาต้องลงคนเดียวสี่สิบห้านาทีเขาก็เลยรีบทำให้เสร็จกลัวจะ
ไม่ได้
โดนหักตังค์
โดนหักตังค์
ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็คือแน่นหน้าอกโรคหอบเขาก็คงจะขึ้นด้วยแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
โรคหอบเขาไม่มีอาการกำเริบมา สามสี่ ปีแล้วเขาก็ไม่ได้พกยาไม่ได้ติดยาติดกระเป๋าเลยถ้าวันนั้นเขามียาพ่นไปด้วยเขาก็คงจะไม่ลง
อืม อ๋อ อาจจะดีขึ้น
ค่ะแต่นั้นเขาไม่ได้พกยามา สามสี่ ปีแล้วไงคะยาก็อยู่ที่บ้าน
อืม อืม
หนูไปก็คือไม่ทันแล้วเขาก็
อืมหมดลมที่นั่นเลย
หมดแล้วค่ะ
อืมเราเราไปเนี่ยเขาหมดแล้วหมดลมแล้ว
หนูก็ ใช่ค่ะหนูปลุกลูกพอเพื่อนเพื่อน
กี่ประมาณกี่โมงตอนที่เขาเสีย
ประมาณเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนนะอืม
ค่ะหนูก็ปลุกลูกลูกก็ยังหลับอยู่ไอ้คนเล็กก็ยังหลับอยู่หนูอุ้มลูกคนเล็กพาดบ่าได้แล้วก็เอานี่แล้วหนูก็รีบวิ่งไปแต่ก็ไม่ทันเขาแล้วเขาก็เสียแล้ว
อืม อืม อืม
ไปถึงเขาก็คลุมผ้าขาวแล้วค่ะ
อืม อย่างนั้น เราเริ่มเริ่มตั้งตัวยังไง
ตอนนั้น หนูหนูพูดกับแฟนว่าหนูจะอยู่กับลูกยังไง หนูจะทำยังไงให้ลูกมีกินป๋าไม่อยู่แล้ว งานก็ไม่มีเงินเราก็ไม่มีนะป๋า ทำไมป๋าไม่รอเขากับลูกก่อนแล้วป๋าค่อยไป
อืม อืม
ทำไมไม่พูดอะไรกับเขาสักคำไม่บอกอะไรกับเขาสักคำตอนนั้นหนูก็นั่งคุยกับเขา ถามเขาว่าทำไมไม่รอกันเลยจะไปทำไมไม่รอกันบอกกันสักคำได้ไหมอย่าทิ้งกันแบบนี้ดิหนูก็เรียกให้เขาตื่นขึ้นมา
อืม
แต่แฟนเขาก็ไม่ตื่นแล้ว
อืม เป็นกำหนดของอัลเลาะห์นะอืมเรากำหนดไว้แล้วนะ แล้วแล้ว เออเขาเคยบอกอะไรก่อนหน้านั้นไหม
ไม่บอกไม่เคยบอกเขาก็นั่งเล่นกับลูกเป็นปกติก็คือ
ไม่เคยพูดอะไรกันเลย อ๋ออ๋อ
วันที่เขาจะไป
เขาไม่มีอาการพูดง่ายๆเขาไม่มีอาการอืม
ไม่มีอาการอะไรเลยสักอย่างแต่วันนั้นน่ะก่อนที่เขาจะออกไปจากบ้านน่ะลูกคนเล็กอะ
อืม
อาฟีโตะอะเขาบอกว่าเขาไม่ยอมให้ป๋าเขาไปทำงานเขาเอากระเป๋าทำงานป๋าไปซอกใต้หมอน
อืม อ๋อ
คือลูกไม่อยากให้ป๋าไปไหนไม่อยากให้ป๋าออกนอกบ้านเลย
อืม อืม
หนูก็ยังแปลกใจบอกอาโต๊ะแต่โต๊ะไม่เคยร้องตามป๋าเลยนะลูกจะร้องตามป๋าทำไม
อืมอ๋อแต่ว่านั้นร้องตามอืม
ค่ะวันนั้นอะแล้วลูกก็ไม่ยอมนอนกลางคืนด้วยไม่ยอมนอนไม่ยอมอะไรเลยคือร้องงอแงแบบผิดปกติมากหนูก็ไม่สนใจอะไรเพราะว่า
อืม อืม อืม
วันนั้นเขาเล่นน้ำตอนเที่ยงด้วยก็คงคิดว่าลูกจะไม่สบายไม่อะไรแบบนี้คงจะงี่เง่าตามภาษาเด็ก
อืม อืม
แล้วเขาไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย
อืม ก็เป็น เรียก กอดารุลลอฮ์นะเป็นกำหนดของอัลลอฮ์อืม
แต่วันนั้นลูกไม่อยากให้ป๋าไปทำงานมากน้องเอากระเป๋าไปซอกใต้หมอนเอาผ้าปิดไว้อย่างดีเลยปกติป๋าเขาจะเอาพวกบัตรพวกอะไรโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใส่กระเป๋าสะพายไปทำงานเขาก็จะเอากระเป๋าใบนี้ไปทำงานเป็นประจำ
อืม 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 อืม
แต่วันนั้นน้องเอาไปซอกใต้หมอนป๋าเขาก็ดุใหญ่เลยเอากระเป๋าป๋าไปซอกทำไมก็ตามภาษาพ่อลูกก็หยอกกันยังก็ปกติดีทุกอย่าง
อืม อืมอืมอืม อืม
เขาไม่ได้ผิดใจอะไรก็ยัง
อืม
ยังทะเลาะกับหนูเรื่องหุงข้าวกันอยู่เลยบอกทำไมหนูไม่หุงข้าวให้ลูกกินอย่างเงี้ยไปซื้อมาทำไมมันเปลืองตังอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะหนูไปซื้อข้าวบ้านโต๊ะมากินบ้านแฉะมากินสิบบาท
อืม
เพราะเพราะว่าป๋าก็ไม่อยู่เดี๋ยวป๋าก็ไปทำงานแล้วหุงเดี๋ยวมันก็บูดเสียดายข้าวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หนูก็เลยไปซื้อแค่ให้ลูกกินกันสองคนเพราะหนูเองหนูก็กินมาม่า
อืม
ก็แค่ให้ลูกกินเออหนูก็เลยไปซื้อมาแค่สิบบาทก็เลยป๋ามันก็ยังด่าอยู่ว่าทำไมไม่หุงข้าวเปลืองตังอะไรอย่างเงี้ยป๋าแกก็บ่นไปตามปกติแต่ว่าไม่คิดว่าป๋าจะไปแล้วก็ไม่กลับมาแบบนี้
อืม อืม ช่วงช่วงที่สามีอยู่ สามีต้องไปลงของเนี่ย นะ
ค่ะ
คือมีรายได้ไม่ไม่ได้ได้ทุกวันนะ
ไม่ได้ทุกวันค่ะ
ครั้งหนึ่งสองร้อยถึงหกร้อยอะไรเนี่ยเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้งค่ะบางครั้งที่จะได้เยอะ
แล้วแล้วช่วงช่วงนั้นมีมีถึงแบบขนาด ขัดสนไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินอะไรมีไหม
ก็มีค่ะบางที
ระหว่างเราอยู่สองคนเนี้ยนะ
ก็มีค่ะบางทีก็
ก็มี และ
แฟนเขาก็ไปยืมเพื่อนที่ทำงานมาสองสามร้อยอย่างนี้เวลาป๋าไปโรงงานมาอย่างเงี้ยป๋าก็เอาคืนเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืมอ๋อแล้วแล้ว ตอนเนี้ยสามีก็เสียไปแล้ว
ค่ะ
เราก็ยังไม่มีงานทำ
ค่ะ
เอาแล้ว เหตุการณ์แบบนี้เจอกับเราอีก บ่อยครั้งไหมก็คือไม่มีตังค์ซื้อข้าวไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวอะไรเนี่ย
ก็มีค่ะ
แล้วทำไงฮะตอนนี้ทำไง
ก็ตอนนี้ก็ยังดียังมีพวกพี่ๆเขาที่เขามาช่วยที่ว่าเขาเอาข้าวสารเอาอะไรมาให้ก็คือ
อ๋อ
ยังมีตรงนี้ช่วยหนูอยู่แต่ถ้าตรงนี้มันหมดไป
อ๋อยังมาช่วยกันอยู่ อืม
หนูก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องตัวเองจะต้องทำยังไงถ้าหนูยังไม่มีงานแบบนี้
อืม อืมอืม
ก็คือหนูก็อยากจะได้งานทำที่เป็นหลักแหล่งที่ว่า
อืม
มีเวลาไปรับไปส่งลูกคนเล็กไปโรงเรียนแล้วก็มีงานทำเป็นของตัวเอง
อืม อืม อืม
ที่ว่างานอะไรก็ได้ที่ว่าหนูมีเวลาได้ดูลูกด้วย
อืม อืมอืม
คืออะไรก็ได้หนูทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ทำได้หมดอืม
แต่ขอให้มีเวลาไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนด้วย
อืม อืม ไม่แล้วแล้วตอนนี้เราเราได้หาไหมว่าเอมีร้านอาหารอิสลามแถวนี้หรือว่ามีบ้านใครที่ว่าจะให้เราไปทำอะไรล้างจานซักผ้าอะไรมีไหมเราได้ไปหาไหมขนขวายอยู่ไหม
ตอนนี้ก็คือ หนู
เราเดินหาไหม
ยังยังเพราะหนูไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จักใครอ๋อ
ค่ะแต่ก็มีมีแชร์มีครูวิเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็จะช่วยหาให้อืมอะไร
ช่วยหาให้หนูก็ก็รอคนเล็กไปโรงเรียน
อืม อืมอืม อืม
ฮะ อืม
แล้ว คือรายการนี้นะเป็นรายการที่ มีผู้ชมชมกันเยอะนะทั่วประเทศ ถ้าเกิดเขาชมแล้วเขาดูรายการเราแล้วเขาอยากจะช่วย จัสมินเนี่ยช่วยครอบครัวจัสมินจัสมินอยากให้เขาช่วยอะไรมากที่สุดตอนนี้
อยากให้ช่วยเรื่องสองคนนี้มากกว่าเรื่องโรงเรียนเรื่องการกินการอยู่ของน้องสองคนนี้มากกว่า
อืม อืม อ๋อ ก็คือคือค่าใช้จ่ายประจำวันนะ
ค่ะ
คือเท่ากับทุกวันนี้เราไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้อะไรเลยหนูอยากให้ช่วยเรื่องลูกหนูมากกว่าสำหรับตัวหนูหนูก็โอเคอยู่หนูก็ยัง
อืม ก็ อืม อืมอืม
หนูก็ยอมอดดีกว่าหนูอยากให้ลูกหนูได้เรียนหนังสือที่ดี
อืม อืม เดี๋ยวนะคนคน
ไม่อยากให้เป็นเหมือนหนู
คนโตนี่คือฟาฮัดคนเล็กคือฟิโตสใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฟาฮัดเรียนชั้นไหนอ่ะ
อนุบาลสามค่ะ
อนุบาลสาม อนุบาลสามนี่ก็คือเขาจะมีข้าวกลางวันกินฟรี
ค่ะ
อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนเล็กฟิโตสนี่มีอะไรอ่ะ
ของน้องนี่ก็คงจะมีข้าวกลางวันอย่างเดียวค่ะที่โรงเรียน
อนุบาลเหมือนกัน
อนุบาลเหมือนกันแต่น้องยังไม่ได้เข้า
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ศูนย์เด็กเล็กค่ะ
ศูนย์เด็กเล็กอ่า
แต่น้องยังไม่ได้เข้าทีค่ะ
ก็มีข้าว อ๋อยังไม่ได้เข้ายังอยู่กับเราอยู่อ๋อ
ยัง ยังอยู่ค่ะ
อ๋อถ้าเข้าก็คือปีหน้าใช่ไหม
ค่ะ
อืม เดี๋ยวนะเอ่อฟาฮัดเนี่ยอายุเท่าไหร่
แปดขวบเข้าเก้าขวบค่ะ
แปดนะ จริงๆแปดขวบมันต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะใช่ไหม
ต้องเข้าปหนึ่งค่ะแต่ว่าน้องเขา
พัฒนาการช้า
ไม่ไม่ค่ะน้องเขาเกโรงเรียนค่ะเขาไม่ยอมไปโรงเรียนมาปีครึ่งค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เลยเหมือนซ้ำชั้นอยู่ต้องอยู่อย่างนั้นไปก่อน
ค่ะ เขาไม่ยอมไปเขาอยู่ที่บ้านปีครึ่งเพราะเขา เกโรงเรียน
แต่นี้เดี๋ยวย้อนมานิดนึง คุยคุยกันนอกรอบว่าจัสมินเนี่ย เราไม่มีบัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรฮะลองเล่าให้หน่อยลองเล่าให้ฟัง
หนูเป็นคนไทยพลัดถิ่นเหมือนกับ ตอนที่หนูเกิดแล้ว พ่อเขาไม่ได้ไปแจ้งที่อำเภอค่ะ
อืม
แบบสามสิบวันไปแจ้งเอาลูกเข้าทะเบียนบ้านเอาอะไรแบบนี้ค่ะคือพ่อเขาไม่ได้ไปทำเลย
อืม ไม่แล้วพ่อเป็นคนไทยปะ
เป็นคนไทยค่ะพ่อก็เป็นคนไทยพลัดถิ่นเหมือนกันไม่มีบัตรเหมือนกัน
อ๋อพ่อก็ไทยพลัดถิ่นไม่มีไม่มี
ค่ะไม่มีเหมือนกัน
เอา อยู่ที่ไหนไทยพลัดถิ่นตอนนั้นที่ที่เกิดหนูเกิดที่ไหน
หนูเกิดที่เพชรบุรีค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมอ๋ออยู่อยู่อำเภออะไรอ่ะ
ค่ะ
อำเภอตำบล
อำเภอ หนูก็ไม่แน่ใจ
จำไม่ได้
ค่ะ
อืม อ๋อเป็นคนไทยเขาเรียกไทยพลัดถิ่น
แต่แต่พ่อ ค่ะพ่อเป็นคนเหนือเป็นคนพะเยาค่ะแต่ว่าที่หนูมาเกิดที่เพชรบุรีคือพ่อเขาทำงานรับเหมาทั่วไปคือเจ้านายไปไหนจ้างไปไหนเขาก็ไปที่นั่นค่ะก็คือทำ
อ๋อ เราไปด้วย อ่าแล้วพ่อเป็นมุสลิมเดิมไหม
ไม่ค่ะพ่อเป็นคนไทยแท้ค่ะหนูเป็นคนไทยเข้ามุสลิมค่ะ
อ๋อพ่อไม่พ่อไม่ อ๋อพ่อไม่ใช่มุสลิมเราก็มาเข้าตอนที่ไม่ได้สามีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ได้เรียนรู้อิสลามจาก จากสามี
ครูบี
อ๋อจากครูบีบครูอบีบุลลอฮ์
ไม่ค่ะ ค่ะแฟนแฟนเขาไม่ได้สอนไม่ไม่ไม่ได้สอนอะไร
อ๋ออ๋อไม่ได้จากครูบีบ
ค่ะตอนนี้หนูก็ยังเรียนอยู่
เรียนกับเขานะอัลฮัมดุลิลละห์ดีนะ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวคืนนี้ก็เรียนเรื่องการอาบน้ำละหมาดเลิกสอนละหมาด
อ๋อ
ค่ะแต่ตอนนี้หนูก็ยังละหมาดไม่เป็นแค่
อ๋อยังมา
แค่แค่แค่เรียนเฉยๆแค่เพิ่ง
กำลังเรียนนะอัลฮัมดุลิลละห์ดีแล้วครับขอดุอาให้
ค่ะกำลังเรียนค่ะเริ่มต้นค่ะ
ขอดุอาให้ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
ก็สรุปนะก็คือว่าอยากจะให้ ผู้ชมถ้าใครอยากจะช่วยเหลือนะก็อยากให้ช่วยน้อง ฟาฮัดกับน้องฟิโตส
ค่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายประจำวันนะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีรายได้เลย
ค่ะ ไม่มีรายได้อะไร
ก็เท่ากับคนรอบๆนี่แหละนะ
ค่ะ
เพื่อนของสามีบ้างอะไรครูที่นี่บ้างมาช่วยกัน
มี ค่ะก็มี มีแชร์บีฟค่ะ
อ๋อ
ก็ให้กับข้าวให้ค่ากับข้าว
กับข้าวบ้างมีข้าวบ้างอะไรมีตังข้าวค่าช่วยบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบนี้ กี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ตั้งแต่แฟนเสีย
อืม
เกือบสองเดือนแล้วค่ะ
อืม
อืม
เวลาเรา ก่อนจะหลับ ลูกอยู่สองข้าง คิดถึงแฟนคิดถึงอะไรมากที่สุด
ก็ คิดถึง ป้าเขาคิดถึงว่า หนูจะทำยังไงให้ลูกหนูอยู่
อืม
ได้ จะทำยังไงให้พรุ่งนี้ลูกมีกิน
อืม
จะทำไงให้ลูกได้อิ่ม
ขอดุอานะขอดุอาจากอัลลอฮ์นะ เราเป็นผู้ประทานริสกีให้เรานะ สามีเขาก็ไปตามที่อัลลอฮ์กำหนดนะใช่ไหม นะเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดมาแล้วนะความตายนะ มันก็เป็นการทดสอบเราอย่างหนึ่ง นั้นสิ่งสิ่งที่เราจะทำตอนนี้คือขอดุอานะ ขอดุอาแล้วก็ขนขวายเรื่องอาชีพไปนะเดี๋ยวเราให้ทางออก
I found a love.
ครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยได้ลงพื้นที่มา ใน หมู่บ้านแถวเขาเรียกคลองละครนะครับก็มาเยี่ยมครอบครัว คุณจัสมินเป็นครอบครัวหนึ่งซึ่ง เธอบ้านเดิมเธอมี ภูมิลำเนาอยู่จากชุมพรนะแล้วก็มามีสามีที่นี่ ก็มาอยู่กับสามีที่นี่ตอนนี้สามีก็เสียชีวิตด้วยกับโรค หัวใจล้มเหลวนะครับ ก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่น่าสงสารนะครับ เพราะว่าเธอก็เป็น มุอัลลัฟเรียกว่ามุอัลลัฟนะครับ ตอนนี้มีลูกสองคน ก็ยังอยู่ในวัยที่กำลังเรียนแล้วก็กำลังกินกำลังใช้ นะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้อง ให้ช่วยกันบริจาคให้กับครอบครัวนี้นะครับตาม ที่อยู่ข้างล่างนี้ตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ
ครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะที่ ผู้ชมคงได้ทราบแล้วนะว่า น้องจัสมินเนี่ยนะ อายุสามสิบสองเอง นะครับแต่ยังต้อง ใช้ชีวิตอีกยาวไกลนะเพื่อจะดูแลลูกน้องฟาฮัดนี่เพิ่งจะเก้าขวบนะแล้วก็น้องฟิโตสสองขวบหนึ่งเดือน นะอาชีพไม่มี ไม่มีรายได้นะก็ ชีวิตประจำวันก็คือได้จากคนรอบข้างนะที่คอยช่วยเหลือ บรรเทานะไปแต่ละวันแต่ละวัน นะครับก็ถ้าผู้ชมอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้นะก็เรียนเชิญนะที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า นะเบอร์มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะครับหรือเบอร์โทรสายด่วนศรัทธาชนนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม นะร่วมด้วยช่วยกันนะที่จะจะลงสังคมช่วยเหลือเด็กกำพร้านะให้เขาสามารถที่อยู่ในสังคมนะสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะครับแล้วก็ท้ายนี้ขอดุอาให้ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการนะได้มี ริสกีกว้างขวางนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงรอรับอาม่านของทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอดุอาให้ น้องจัสมินนะ น้อง ฟาฮัดน้องฟิโตส นะได้อยู่ในวิถีอิสลามนะแล้วก็เป็น เด็กที่เจริญเติบโตในสังคมในวิถีอิสลามต่อไปอย่างมีคุณภาพนะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับคงจากลาผู้ชมไปก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ไว้พบกันในครอบครัวต่อไปนะครับวันนี้ผมอิมรอน ขำวิไลดำเนินรายการนะครับ ลาผู้ชมไปก่อนนะครับวัลลอฮุอะลียุตตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า